วันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบห้า นาฬิกา อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มอบหมายนายเกษมสันต์ เครือเจริญ ผู้อำนวยการกองคุ้มครองแรงงานนอกระบบ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองคุ้มครองแรงงานนอกระบบ ให้สัมภาษณ์แก่มิสเจนน่า ฮอลิเดย์ นักวิจัยจากองค์การแรงงานระหว่างประเทศ เกี่ยวกับสภาพการทำงานและทักษะของแรงงานข้ามชาติ ที่ทำงานบ้านและงานดูแลในประเทศไทย The Working Conditions and Skills of Migrant Domestic and Care Work in Thailand โดยคำถามเป็นประเด็นเกี่ยวกับความท้าทายเฉพาะที่แรงงานข้ามชาติต้องเผชิญ ความท้าทายในการออกกฎหมายและการบังคับใช้กฎหมาย ผลกระทบที่มีการนำไปพัฒนานโยบาย และกฎระเบียบระดับชาติที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ด้านสภาพการทำงานของลูกจ้างทำงานบ้าน และการประกันสังคมเป็นต้น ผ่านระบบการประชุมทางไกล โดยมีผู้แทนองค์การแรงงานระหว่างประเทศเป็นล่ามในการแปลภาษา ณ ห้องประชุมกองคุ้มครองแรงงานนอกระบบ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน